สวัสดีครับ ประกวดพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ หมายเลขที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ เป็นการประกวดที่ผู้ส่งเข้าประกวดคุ้มที่สุดนะครับ ทั้งพระได้ทำคลิปนะครับและเดี๋ยวทำเมตาเวิร์สให้ด้วย และได้ฉายในโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในประเทศที่ไอคอนสยามด้วยนะครับอันนี้ไปชมครับ องค์ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ นะครับ องค์นี้นะครับ พระเนี่ยใบหน้าใหญ่เกือบจะเป็นอู่ทองนะแต่ว่าคุณสมบัติของสุโขทัยยังมีอยู่นิดหนึ่งนะเฉียงขึ้นนะครับ กรอบกระจกลงบริเวณนี้นะครับ ตัดลงตรงนี้พอดี ก็จะไปสอดคล้องกับมุมที่กำลังเอียงนะครับ <coughs> เข่านะครับ ไม่ได้เป็นลักษณะเข่ายกเห็นไหมครับ อกผายนะครับ เข่าเนี่ย มีชายจีวร ฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงบริเวณนี้เฉียง และมีร่องรางน้ำที่ชัดเจน นั่นเนี่ยเข้าสุโขทัยนะแต่เดี๋ยว <coughs> พอไปดูกลุ่มประกวดย่อยเนี่ย น่าจะเข้าไปอยู่กลุ่มสุโขทัยเชียงแสนนะครับ องค์พระก็ นี่นะครับ เนื้อนะครับออกแตกลายสังคโลกนะครับ เห็นไหมครับ หนึกแกร่งนะครับ บริเวณซุ้มนะครับ มีรอย หดต่างๆนะครับ ด้านหลังเนี่ย อย่างที่เขาเรียกว่าเป็นลายดอกพิกุล คือเนื้อแบบนี้คือเนื้อหนึกเท่านั้นที่จะทำได้ครับหนึกแกร่งเท่านั้น ยิ่งใช้ไปก็จะยิ่งมนยิ่งเบลอนะครับ แล้วจะมีความรู้สึกหนึกนะครับ แม้ว่าขอบข้างจะเรียบก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่พระที่ลักษณะแบบนี้เป็นกลุ่มพระพิธีวังนะครับ ลักษณะพระนะครับ ก็จะมีลักษณะการแตกลายสังคโลกแบบยุบขด นะครับ แล้วก็มวลสารมีเยอะครับ นะครับ มีหลากหลายสีกลุ่มรัตนชาตินะครับ ทั้งดำเขียวฟ้าเหลืองนะครับ แต่เหลืองส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มดินสอเหลืองมันว่านะครับ ผิวแตกลายสังคโลกนะครับ มีลักษณะของ ผลึกความมันวาวนะครับ ให้เห็นนะครับ นี่นะครับความชัดของแบบกลุ่มพิมพ์สุโขทัยคือแข้งสันนะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม สุโขทัยที่พุทธศิลป์แบบเชียงแสนเนี่ยพระองค์ใหญ่ด้วยนะ เราเห็นแข้งสันเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ เป็นขาซ้าย อยู่บนเข่าขวานะครับ อันนี้ชัดมากนะครับ รวมไปถึงนะครับ ลักษณะของฐานเขียงเนี่ยจะเห็นร่องรางน้ำที่ชัดและเห็นเป็นเส้นบังคับนะครับ แต่นี่เนื้อความเป็นสุโขทัยเชิดขึ้นเฉียงลงนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ สอบตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยพระนะครับส่วนที่เงาก็เงา เหมือนเงาแบบงาช้างเหลือง ถ้าซูมลึกๆนะครับ ผิวก็จะเหมือนกับขนมเข่งนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความหนึกนะครับ นี่คือองค์ประกอบที่มีความสวยงามนะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมโหวตเข้ามานะครับ สวัสดีครับ